พรรคประชาธิปัตย์พรรคการเมืองเก่าแก่ที่สุดอายุยืนที่สุดในประเทศไทยก่อตั้งขึ้นในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า โดยตลอด เจ็ดสิบเก้า ปีพรรคสีฟ้ามีขึ้นมีลงตามลำดับมีหัวหน้าพรรคได้เป็นนายกรัฐมนตรีถึง สี่ คนแต่ในช่วง สิบ ปีที่ผ่านมาถูกท้าทายอย่างหนักหน่วงกับกระแสของการเมืองไทยและกระแสของโลกที่เปลี่ยนไปจนนักวิชาการบางคนปรามาสว่าประชาธิปัตย์จบแล้วไม่ฟื้นแล้วไม่ว่าจะได้ใครมาเป็นผู้นำคนใหม่หลังมีจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญเฉลิมชัยศรีอ่อนตัดสินใจลาออกหัวหน้าพรรคและจะมีการเลือกผู้นำคนใหม่ในวันพรุ่งนี้ สิบแปด ตุลาคมท่ามกลางกระแสเรียกร้องอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ comeback กลับมานำพรรคฟื้นฟูประชาธิปัตย์อีกครั้ง เจ็ดสิบเก้า ปีที่ผ่านมาพรรคประชาธิปัตย์มีหัวหน้าพรรคมาแล้ว เก้า คนควงอภัยวงศ์เป็นหัวหน้าพรรคคนแรกในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า ถึง สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด นายควงเป็นผู้ร่วมก่อตั้งพรรคกับหม่อมราชวงศ์เสนีปราโมทและหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมทและนักการเมืองอีกหลายคนโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นฝ่ายค้านขานอำนาจรัฐบาลของปรีดีพนมยงค์โดยนายควงได้เป็นนายกรัฐมนตรีถึง สี่ สมัยและหลังพ้นตำแหน่งสมัยสุดท้ายยังคงนำพรรคประชาธิปัตย์ทำหน้าที่ฝ่ายค้านในสภาได้อย่างเข้มแข็งหัวหน้าพรรคคนที่สองหม่อมราชวงศ์เสนีปราโมทในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด ถึง ยี่สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ซึ่งหม่อมราชวงศ์เสนีก็เป็นหนึ่งในผู้ร่วมก่อตั้งพรรคและเป็นผู้ยื่นบัญญัติชื่อประชาธิปัตย์โดยมีความหมายว่าผู้บำเพ็ญประชาธิปไตยรับตำแหน่งหัวหน้าพรรคต่อจากนายควงที่ถึงอาแก่อสัญกรรมได้ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีถึงสี่สมัยเช่นกันได้รับการยกย่องเป็นนักการเมืองที่เป็นสุภาพบุรุษเล่นการเมืองด้วยความบริสุทธิ์แต่ไม่สามารถควบคุมพรรคและรัฐบาลได้จนนำไปสู่เหตุการณ์ หก ตุลาพันเอกถนัดคอมันหัวหน้าพรรคคนที่สามระหว่างวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ถึง สาม เมษายน สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ซึ่งเป็นช่วงที่พรรคประชาธิปัตย์กระแสความนิยมตกต่ำที่สุดสมาชิกในพรรคมีความแตกแยกโดยในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง พันเอกถนัดเป็นคนเดียวที่ได้รับการเลือกตั้งเป็นสสกรุงเทพมหานครลำดับที่สี่ พิชัยรัตตกุลเป็นหัวหน้าพรรคระหว่างวันที่ สาม เมษายน สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ถึง ยี่สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ เป็นช่วงที่พรรคประชาธิปัตย์ร่วมรัฐบาลให้การสนับสนุนพลเอกเปรมติณสูลานนท์เป็นนายกรัฐมนตรีโดยนายพิชัยได้เป็นรองนายกรัฐมนตรีแต่มีปัญหาแตกแยกภายในกลุ่ม สิบ มกราได้พากันย้ายพรรคคนที่ห้า นายชวนหลีกภัยระหว่างวันที่ สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ถึง หก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบหก เข้ามารับตำแหน่งในช่วงที่ประเทศเกิดเหตุการณ์พฤษภาธมิฬพรรคประชาธิปัตย์เลือกที่จะยืนหยัดเคียงข้างประชาชนทำให้การเลือกตั้งในปีพุทธศักราช สองพัน ห้าร้อยสามสิบห้า พรรคประชาธิปัตย์ได้ที่นั่งมากที่สุดนายชวนได้เป็นนายกรัฐมนตรีอีกทั้งได้ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีถึงสองสมัยก่อนส่งต่อตำแหน่งหัวหน้าพรรคให้นายบัญญัติบรรทัดฐานเป็นคนที่หกระหว่าง หก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ถึง สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ซึ่งต้องต่อสู้กับพรรคไทยรักไทยของทักษิณชินวัตรและเป็นฝ่ายปราชัยบัญญัติจึงรักษาคำพูดตามที่ประกาศไว้หากแพ้เลือกตั้งจะลาออกโดยยังเป็นสมาชิกสภาที่ปรึกษาพรรคประชาธิปัตย์และเป็นสสบัญชีรายชื่อจนถึงปัจจุบันหัวหน้าพรรคคนที่เจ็ดอภิสิทธิ์เวชชาชีวะระหว่างวันที่ สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ถึง ยี่สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เป็นหัวหน้าพรรคคนที่สี่ที่ก้าวถึงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีก่อนที่ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ พ่ายแพ้การเลือกตั้งให้กับพรรคเพื่อไทยจึงได้ลาออกจากตำแหน่งแต่ในเดือนสิงหาคมปีเดียวกันก็กลับขึ้นมาดำรงตำแหน่งหัวหน้าพรรคอีกครั้งกระทั่งเลือกตั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง อภิสิทธิ์ประกาศไม่เอาบิ๊กตู่ทำให้พ่ายแพ้การเลือกตั้งและต้องลาออกจากตำแหน่งเพื่อแสดงความรับผิดชอบต่อมาหัวหน้าพรรคคนที่แปดจุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์ระหว่างวันที่ สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ถึง สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นำพาประชาธิปัตย์ร่วมรัฐบาลบิ๊กตู่หวังทำผลงานกอบกู้พรรคตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ปรากฏว่าล้มเหลวได้สสน้อยกว่าเมื่อครั้งอภิสิทธิ์จึงได้แสดงสปิริตลาออกหัวหน้าพรรคคนล่าสุดเฉลิมชัยศรีอ่อนระหว่างวันที่ เก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยสิบหก ถึง สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยหวังจะฟื้นฟูพรรคแต่นำพาประชาธิปัตย์เข้าร่วมรัฐบาลกับพรรคเพื่อไทยในสมัยของแพทองธารชินวัตรท่ามกลางเสียงคัดค้านของผู้สนับสนุนจนมีการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองแพทองธารพ้นตำแหน่งต้องโหวตนายกคนใหม่ประชาธิปัตย์ในยุคเฉลิมเลือกไม่เข้าร่วมกับพรรคภูมิใจไทยกลับไปเป็นฝ่ายค้านและเฉลิมชัยตัดสินใจลาออกจึงต้องเลือกหัวหน้าพรรคคนใหม่คนที่สิบเพื่อฟื้นฟูพรรคและเตรียมเลือกตั้งใหม่ในปีหน้าส่วนจะเป็นคนหน้าเดิมตามเสียงเรียกร้องหรือเป็นคนใหม่ต้องมารอลุ้นกันอีกครั้ง